ช่างช่างซัก
คุณจู คุณจูคุณจูเอาตัวรอดแล้ว ถามว่าอิหม่ามตักบีรฺไม่ถูกนะอาจารย์ เราจะละหมาดตามได้หรือไม่จากพี่น้องชาวปัตตานี
คือเรื่องของการตักบีรเนี่ยว่ามันมันมีอย่างนี้
ครับ
ถ้าตักบีรเข้าละหมาดเขาเรียกว่าตักบีรอตุลอิหราม อันเนี้ยเป็นรุกลของการละหมาด คือการกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร นี่แหละคือตักบีร ตอนนี้ในขณะที่เข้าละหมาดเนี่ยเราไม่กล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์อะไรเงี้ย ถ้าอย่างนี้มันมันไม่มันไม่ใช่ละ เพราะว่าแม้ว่าจะมี คือนักฟิกเนี่ยบางทีเขาละเอียดละออนะไปหยิบประเด็นอะไรแต่อะไรเนี่ยเนี่ยมาถกเถียงมาวิพากษ์วิจารณ์กัน
อ๋อยังยังยังก็ครูครูล้อเนี่ยนะ
บางที ฮะ
คุณล้อคุณล้อนักฟิกเงินเนี่ย
เออนักฟิกเขาก็ละเอียดก็ก็ก็ดีแต่ว่าบางครั้งเนี่ยประเด็นสมมุติอะ
ละเอียดละเอียด ครับ
ประเด็นหรือบางเรื่องเนี่ยมันมัน ไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเอามาสมมุติบางทีมันก็ละเอียดเกินไปเหมือนกัน
อืม
มีคนเนี่ยตดใส่ถุง
อืม
คนคนอะไรมันอยู่ดีๆเนี่ย ตดใส่ถุง
อืม
เราพูดพูดภาษานี่ออกรายการไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นได้นะ
ตดใส่ถุง
อืม
เสร็จแล้วเอาถุงเนี่ยเนี่ยเอาผูกไว้ แล้วก็เอาเอาผูกไว้ทีหลังแล้วก็ละหมาดไปด้วยจะละหมาดซ้อมไหม มันบอกไม่ไม่ต้องให้มันละหมาดแล้วเอาไปศรีธัญญานู่น คือนักฟิกเขาพยายามพยายามจะสมมุตินะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะในประเด็นนี้ก็เหมือนกันถ้าถ้าเออแล้วถ้าไปกล่าวคำอื่นล่ะจะอะไรมันจะจะได้ไหมเขาก็มีประเด็นของเขาวิพากษ์วิจารณ์ของเขาแหละ
อืม
แต่ว่าการละหมาดเนี่ยเรื่องของการตักบีร
ครับ
มันเป็นรุกลตักบีรอตุลอิหรามนะมันเป็นรุกล
ครับ
คือบรรดาหะดีษที่ ซอฮาบะห์รายงานแต่ละคนอริยาบถการละหมาดของนบีเนี่ยตรงกันหมดเลย
ครับ ครับ
กานายัฟตะติฮุสศอลาตะบิตักบีรนี่เป็นสำนวนที่ท่านหญิงไอชารายงานในซอฮีฮ์บุคอรี บอกว่าท่านนบีเนี่ยเริ่มละหมาด ด้วยการตักบีร
ครับ
นบีเริ่มละหมาดด้วยการตักคือการกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร
อักบัร
ตักบีรเนี่ยคือการกล่าวอัลลอฮุอักบัร
ครับ
แต่บางคนคิดว่าตักบีรคืออย่างนี้อัลลอฮุอักบัรคือเราไปเอาไอ้เรื่องการยกมือเนี่ยเอามาควบรวมกับตักบีรด้วยแต่จริงๆไม่ใช่การยกมือนะมันคืออย่างหนึ่งตักบีรนะมันคืออย่างหนึ่ง
อืม
อ่าเหมือนกับว่าตักบีรอีดอ่ะ
อืม
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอัก
อัลลอ ฮุอักบัร
ยกมือไหม
ไม่ยก
ไม่ยกไม่ได้ตักบีรสิ
อืม มีไหมอาจารย์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์มีมีไหมอาจารย์
อ่านะคือถ้าเราไปเข้าใจว่า
อืม
ตักบีรคือการยกมือด้วยเพราะงั้นตักบีรอีดก็ต้องยก เยอะอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
เพราะงั้นให้เข้าใจว่าตักบีรเนี่ยคือการกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร เนี่ยคือสำนวนการตักบีรแต่นี้เวลานบีละหมาดนบีกล่าวตักบีรคือในหะดีษที่บรรดาซอฮาบะห์รายงานบางครั้งนบียกมือก่อน เสร็จแล้วนบีตักบีร ยกไว้ก่อนแล้วตักบีรอัลลอฮุอักบัรบางครั้งนบีกล่าวอัลลอฮุอักบัรก่อนอัลลอฮุอักบัรแล้วนบีก็ยกหรือบางครั้งทั้งยกทั้งกล่าวพร้อมกันอัลลอฮุอักบัรทำได้สามกรณีอย่างนี้
อืมครับ
แต่นี้จะยกแค่ไหนยกยังไงเอาไปไว้ตรงไหนโอ้มีรายงานละเอียดยิบเลยฮัตตามังกิไบฮี เสมอบาฟูรูเอาซุไนฮีขนานกับใบหูหรืออะไรยังไง ละเอียดยิบเลยแต่นี้ปัญหาก็คือถามว่าถ้าอิหม่ามตักบีรไม่ถูก
อืม ไม่ถูกอืม
ยังไงตักบีรไม่ถูก กล่าวอัลลอฮุอักบัรกล่าวไม่ถูกหรือไง
อัลลอฮุวักอัลลอฮุวักกบัตได้ได้ไหมอาจารย์ได้ไหม
เออ บางคนน่ะบางคนน่ะอัลลอฮุอัก
อืม วักกบัต
อักอักบัรน่ะนะเป็นวักอ่านติดอัลลอฮุอัก
อืม วัก วาวกับ
อักบัรเนี่ยเป็นวัก
บัตบัต
วักบัร อ่าตอนนี้ถ้าในกรณีที่เป็น เป็นสำเนียงภาษาของเขาอย่างนั้นได้แค่นั้นน่ะ ไม่ได้มีปัญหานะว่าเคยไปละหมาดทางเหนือไหม สำหรับคนจีน คนจีนห่อคนจีนโอ้โหผมไปตอนยัง
อืม
เอ่อเล็กๆอยู่เนี่ย
อืม
เราเคยไปละหมาดกับเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
ว่างๆต้องให้อาจารย์หยางลอง อ่านอ่านให้ฟังดิ เอาบิลลาฮิมีหนังชัยโคน มีนัชชัยตอนมันออกเป็นมีหนังชัย
มีหนังไซโคอะไรกันไป
เออคือสำเนียงเขาเขาได้สุดๆแค่นั้นแหละแม้กระทั่งคนจีนห่อพูดภาษาเหนือสำเนียงเหนือมังมังมังบะไล่อ่ะ
ครับ อืม
เขาเขาจะออกสำเนียงภาษาเหนือก็ยังแป่งเป็นสำเนียงภาษาจีน
อืม
คือลิ้นเขาได้แค่นั้นคือถ้าเป็นในกรณีอย่างเงี้ย คือเขาเขาซ้อเท่าที่เท่าที่เขาสุดความสามารถของเขาไม่เป็นไร
อัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรเงี้ยนะเขาก็สุดสุดความสามารถครับ
หรือคนที่ลิ้นเขาว่าอักไม่ได้อ่ะ
อืม
เขาได้อืม ยังไง
อัลลอฮุอักบัร
เราเราสมมุติไว้ก่อนเราเราเผื่อไว้ก่อนว่าลิ้นเขาเขาเขาไม่ได้หรือลิ้นมันมันแข็งหรือลิ้นมันอะไรแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีใครเลยมีคนนี้คนเดียวอ่านี่แหละ
ครับครับครับ
เขาได้แค่นั้นคือนี่แหละแต่ถ้ามีคนที่เขาอ่านอัลลอฮุอักบัรได้อะกีดะห์เขาดีเขาทำได้ถูกต้องให้คนที่ทำ
อ
ถูกเนี่ยไปเป็นอิหม่าม
ืมครับครับครับ อืม
นะ
สุดความสามารถอะนะ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่ามันมัน
แต่นี้ถ้าสมมุติว่า
มันไม่มีอะนะ
สมมุติเขาพูดได้
พูดได้
แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาพูดไม่ถูกไปบอก อิหม่าม
อืม มันต้อง
อัลลอฮุอักบัรอิหม่าม อ่านให้ชัดหน่อยอะไรหน่อยคือหาวิธีการไปไปบอกเขาไปเสนอแนะเขา
ครับ ครับอืมครับ
บอกงั้นมันมัน มันซ้อสุดความสามารถแต่มันซ้อแต่ถ้าถ้ากล่าวให้ถูกได้
ครับ อืม
แต่ไม่กล่าวให้ถูก อันเนี้ย มันเป็นรุกลนะ
ครับ
ตักเบสมันเป็นรุกลละหมาดมันจะใช้ไม่ได้นะ
ครับผม
<laughs> ระวังหน่อยแล้วกัน
นั้นเป็นคนเป็นอิหม่ามก็ต้องต้องระวังนิดนะ
อืม
นี่เขาถามมาว่า
บางคนเนี่ยว่าบางคนน่ะยากเหลือเกินอยากจะเป็นอิหม่ามไม่รู้ทำไม ผมมันหนีนะ
มันก็ก็อยากจะบอกว่าก็อยากจะบอกอยากจะรู้ว่า
เพราะว่า
พอเขาไปคุยโอ้ยเฮ้ย ศุกร์ที่แล้วเนี่ยเองเป็นอิหมัมแม่อ่านชัดมากเลยแม่เราน่ะชอบเหลือเกินแหละอยากจะให้เขาชมอ่ะ
คือ คือถ้ามีคนที่อ่านดีกว่าเราเนี่ยเอาเลยเอาเลยอะกีดะห์เขาดีนะ
ครับ
คือเนี่ยพูดนิดหนึ่ง บางคนเนี่ยนะไปไปเอาไอ้ตรงเสียงเพราะ ปตรอเวะเนี่ยไปเกณฑ์อิหม่ามแต่ที่ไหนมาก็ไม่รู้ที่ไหนต่อที่ไหนไม่รู้เอาเสียงเพราะแต่ถามว่าอะกีดะห์เขาเป็นยังไงอ่ะ
อืม ไม่เพราะ อืม
เขาเป็นคนปฏิบัติยืนหยัดดีไหมจะมายืนนำละหมาดเราเนี่ยจะเอาเสียงเพราะอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เนี่ยบางมัสยิดเนี่ยไม่สกรีน
อืมครับ
ใช่ปะ อืมไม่ได้ดูว่าถ้าอะกีดะห์เขาดีแล้วเขาอ่านดีเนี่ยดันไปอยู่ข้างหน้าเลยดันเนี่ยผมอย่างเงี้ย ดันไปอยู่ข้างหน้าเลยเพราะงั้นผมอ่านผมอ่านไม่เพราะ
อืม
ระหว่างอาจารย์อามัดกับผมเนี่ยอย่าบอกอย่าไปบอกนะ
ดูดูอยู่เปล่านะ
เขาอ่านดีกับผมนะเขาถ้าเขาอยู่นะให้เขาไป
ก็ก็เห็นวันวันเสาร์วันวันวันเสาร์เขาเห็นเขาสอนตามตัจวีดแหละ
อืมเขาเขาอ่านดีกว่า
นูนตายเจอฟานูนตายเจอกอบอะไรอิสฮานอิดกอมมิลากุนนะอะไร
อื มผม คือเราต้องรู้ตัว
ครับ
รู้ตัวของเราไม่ใช่อ่านก็อัลลอฮ์
อืม
อัลลอฮ์มานิลลอฮีมแล้วก็อยากจะเป็นอิหมัม
หลอนแล้วมะมูกันยืนเขมวท้องอาจารย์นะ พอเจออิหม่ามอืม
แล้วเนี่ย บางคนก็ท่องจำมาเมื่อวาน
อืม
แล้ววันนี้จะโชว์ออฟอยากจะเป็นอิหม่ามเอาต้นโอ้โหอย่างจังเลย
อืม
อ่านไปกับกึกกักถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง ไอ้ไอ้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะมันละหมาดมันจะไม่ได้ผลบุญ แทนที่มันจะฟังมันเพลินเออกลับกลายเป็นตำหนิอิหม่ามแล้ว ทำไมมันไม่ลงวะทำไมบางทีต่อไม่ได้ก็ยืนนึกใครใครต่อให้ก็ไม่ได้ก็มันก็เลยกลายเป็นฟิตนะห์ไง
อืม
เพราะงั้นเนี่ยนบีบอกว่าฟักรออูมาตะยัสซารมินัลกุรอาน ให้อ่านไอ้ต้นที่ได้อะต้นที่ง่ายๆอ่ะไม่ใช่ไป แม่จำก็ไม่จำไปกึก
คุณคุณคุณหัวร้อนมันง่ายแล้วไม่เอาไปเอาซับบิฮิต
กึกกัก กึกกักกึกกักเนาะ
ยาวเลยนี่ตรงขึ้นตรงไหนลงตรงไหนกึกกักกึกกัก
อ๋อเหรอระดับอิหม่ามเนี่ย อิหม่ามนะซับบิฮิตเนี่ยเรื่องเรื่องกล้วยกล้วย
อืมใช่
อืม
อืม
แต่ถ้าอิหม่าม อิหม่ามกีวะกะตูกับกุนฮุวัลลอฮ์กุนฮุวัลลอฮ์กุนอิหม่ามก็ต้องทบทวนตัวเองนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ซ้อนะ
อืมใช่ ใช่
อ่าแต่ว่าไม่ใช่ผูกขาด อ่าจริงอยู่แม้ว่าซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยชอบที่จะอ่านกุนฮุวัลลอฮ์
ครับ
ฮุอาฮัดเพราะว่าเท่ากับ หนึ่งในสามของกุรอานนะภาคผลของการอ่านนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจบนะ
อ่าหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม
อ่าเท่ากับหนึ่งในสามของกุรอานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะผูกขาดอยู่กับ
คุณหัวเราะ
เพราะนบีเองก็อ่านหลายหลายต้นไง
ครับ
อ่าในช่วงนบีในช่วงมักริบ ท่านหญิงซอฟียะรายงานกอรออาบิตูรนบีอ่านด้วยอัตตูรวะกิตาบิมัสตูรนบีอ่านต้นนี้ไปถึงต้นไปถึงตรงนั้นนบีอ่านต้นนั้น
อ๋อ
คืออ่านไอ้ต้นที่มันมันง่ายๆแล้วก็
ครับ
ย้ำหน่อย
อืม
เดี๋ยวใกล้ๆรอมฎอนวะช่วยย้ำให้หน่อยฝากฝากเผื่อผมลืมหรือผมผมตายไปก่อนนะ
ครับ ครับครับ
ช่วยย้ำให้หน่อย
ว่า
บางสุเหร่าอะ
อืม
เน้นจะเอาเสียงดีแต่ไม่พิจารณาอะกีดะห์
อืม อืม
ไปคัดคนเสียงดีมาเป็นอิหม่าม
อืม
ไปเอาใครตะไคร้ที่ไหนก็ไม่รู้อะกีดะห์เลอะเทอะบอกว่าอัลลือฮ์ไม่น่าจะให้เกิดขึ้นกับ
อ ม อัลลอฮฺอักบัร
สังคมมุสลิมของเรา
ครับ เดี๋ยวแต่ผมแต่ผมผมยังไม่ตายนะอาจารย์ผมจะเตือนเตือนเตือนอาจารย์
อืม ไม่ตายนะแล้วไม่รู้ใครจะก่อนกันก็ไม่รู้
โอเคไม่เพราะว่าพอเวลาเกิดมันก็ตามตามลำดับไหลมา คนพี่เป็นน้องน้องพี่แต่ว่าตาย
<laughs> ตายไม่แน่ตายไม่แน่
เผลอแซงอืม อืมไม่แน่ อย่างย่อผมน่ะลงโลกแซงคิวไปหลายคนละ
อืม